สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ผู้แรงเขียนบัตรแกเสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
แหมหมอก็
โอเค บุญศรีคุณพิทักษ์โอเค
แต่เป็นหนูแล้วกัน กลับบ้านได้
เอาข่อยค่าอันนี้อยู่
ครับ เซลฟี่ หมอการเซลฟี่ เราใส่เราใส่ชีวิตอยู่กับอันเหล็กเหล็กเหล็กอยุตีนแล้ว หมอกับว่าเอาออกให้แล้วไงได้แต่มันเขาคิ้ว
มันยังไม่เข้าหรือเปล่า เหล็กยังไม่เข้าหรือเปล่า
สียังจะให้กูกิน กูโดนตั้งสองหลอด
อันนี้คือสภาพนะคะ พนักงานของเฮา YouTube ค่ะ YouTube ตรงนี้คือจุดคัดกรองนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลทั้งหลายทั้งแหล่
นี่ค่ะ หมอต้องใส่อย่างนี้นะคะ เฟซชิลนะคะ อย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ
ใส่แล้ววิน
มั่ง มีคนไข้เยอะค่ะ หายใจไม่ออก อย่าอายหมออย่า
ยานเจ้าของ